เราจะทำข้าวกะเพราที่เขาฮิตๆกันตอนนี้ ใส่น้ำมันหมูนะ ใช้น้ำมันหมูใส่พริก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็ ซอสผัด พอเราได้ซอสแล้วเราใส่ ใบกะเพราก่อนนะ จะได้หอมๆ แล้วเราใส่ข้าวไปผัด ปึ๊บ ไฟแรงไปเลย มันจะได้แห้งๆหน่อย พอข้าวแห้งแล้วก็ปิดไฟจ้ะ เอามาใส่ถ้วยพิมพ์ก่อน นี่เสร็จแล้วเรา อัดใส่ถ้วย ปึ๊บ ไม่เป็นไงล่ะ แค่แล้วเราก็จะไปหั่นหมูกรอบมาปึ๊บ หมูกรอบเราก็จะมาวาง เรียงก่อน ขออนุญาตใช้มือนะ ผมกินเองอันนี้ เรียงให้สวยงาม เป็นไงล่ะ เสร็จแล้ว ผมลืมเราจะเสริม option ด้วยนี่ ไข่ดาวจ้า เสร็จ พร้อมรับประทานแล้วจ้า